อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเช็ควาล์ว ว่า มันจะเฉี่ยวจะชนอะไรไหม จะต้องหลบเพิ่มหรือเปล่า <laughs> ชักห้าก้านวายร้อยปักกินแผ่นเดียวปลายก้านแบบไหน ลูกสลักเท่าไหร่ทำเหมือนกันไหมมาดูกัน <laughs> สำหรับวัยรุ่นสายหมกชักห้าก้านวายร้อยปักกินแผ่นเดียว ปลายก้านมันสิบแปดถ้าเป็นลูกสลักสิบสามมันก็ต้องใส่บูทปลายก้าน เหมือนกับอันเก่านี้ ใช้ไปแล้วมันจะสึกมันจะดังฉะนั้นเรามาดูกันว่าใช้แบบไหนดีเพื่อให้มันลงตัว อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเช็ควาล์ว ว่า มันจะเฉี่ยวจะชนอะไรไหม จะต้องหลบเพิ่มหรือเปล่า <laughs> คันนี้รถเขาซื้อมาแล้วมาให้เช็ค ทีนี้มันดังบูทปลายก้านดังลูกสูบติด ทีนี้ควานใหม่ไม่ได้ปลอกบ้างก็เลยตีปลอกแล้วก็เซตใหม่ อันนี้คือ เขาเรียกอะไรจังหวะ overlap เพื่อดูว่าลูกมันจะชนหรือไม่ เราชักมาเลยอ่าเห็นไหม ทีนี้เราก็ดูความลึกทีนี้ดูความลึกดูยังไง แล้วก็ผ่าชันสูตรเลยว่ามันความลึกอะได้หรือยัง ผ่าครึ่งเดียวเนาะ ที่มันจะเห็น มันจะเห็นความหนาข้างในว่าเออมัน ยังมีระยะอีกไหม หลังจากกดไปแล้ว อ่าอันนี้เห็นไหม ยังเหลือหลายมิล นะมองเห็นไหมไม่รู้ ทีนี้ขอบบนก็ยังเหลืออยู่แล้วก็มาดูไอเสีย นี่ผ่าครึ่งเลยเนี่ย จะได้ดูว่าความลึกอ่ะมันได้หรือยัง อ่า อันนี้ก็เหลือเห็นไหม ระยะดินน้ำมัน มันยังเหลือแสดงว่าพ้นแล้วเนี่ย ทีนี้อ่า อยากรู้ไหมผมใช้ลูกสลักอะไร กับก้าน วาย ร้อยแทนแทนแทน ปึ๊บ อันนี้เป็นลูกปืนปลายก้าน อากิระ อากิระหรือสวิง ทำไมใช้อากิระเพราะว่า ผมว่าอากิระกับ วาย ร้อยอากิระรถมันแรงกว่าไง แยงเสื้ออะไรร้อยหกร้อยเจ็ดอะทีนี้ผมว่ามันน่าจะทนทานกว่า วาย ร้อยก็เลยเบิกอากิระแท้มา กับสลักสิบสี่ก้าน วาย ร้อย อ่าก็ ประมาณนี้นะใครจะใช้เป็นบูทก็ได้แต่ว่าบูทอันลอยอ่ะพอใช้ไปสึกๆเดี๋ยวมันก็จะดัง ผมก็ใช้ลูกปืนอากิระสลักสิบสี่ ก้าน วาย ร้อยโตสิบแปดมิลก็ประมาณนี้สำหรับวัยรุ่นสาย หมก ปะกินกระดาษแผ่นเดียวแต่หยบชักห้ามา <laughs> ก็ต้องใช้เนี่ย ก้านวายร้อยแล้วก็ลูกปืน อากิระ ลูกสลักสิบสี่ ลูกรุ่นไหนก็ได้สลักสิบสี่ที่เราจะใช้ได้เลยอ่ะก็ประมาณนี้ <laughs> ถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็ พาไป เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ